ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ไชย์อริยะนะครับผู้รับผิดชอบสอนวิชาไพ่ทาโร่นิมิตกรรมนะครับ ไพ่ทาโร่ นิมิตกรรมนั่นคือไพ่ยิปซีที่เราชาวบ้านชาวช่องรู้จักกันดีนะครับไพ่ทาโร่เนี่ยนะครับมีประวัติความเป็นมาก็นับพันถึงสองพันปีมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไพ่ทาโร่ที่เรารู้จักกันนั้นส่วนมากจะเป็นชุดไพ่ไรเดอร์เวทนะครับซึ่งโครงสร้างของไพ่นั้นจะมีเจ็ดสิบแปดใบนะครับที่เรารู้กันอยู่นะครับในขณะเดียวกันมีทั้งไพ่ major และ minor ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันในชั้นเรียนนะครับการเรียนไพ่ทาโร่ในระบบของอาจารย์ไชย์อริยะสอนนั้นเน้นในลักษณะของปลายเปิดคือหมายความว่าเราจะเรียนการอ่านภาพไพ่เป็นหลักและการเอาตำรานั้นมาช่วยเสริมในการเรียนรู้นะครับไพ่ทาโร่เรียนยากหรือไม่นะครับขึ้นอยู่ที่ว่าปัจจัยว่า ผู้ที่มาเรียนนั้นนะครับมีการเปิดใจหรือไม่นะครับเพราะในการเรียนไพ่ทาโร่นั้นนะครับยึดหลักนะครับในหลักสูตรของอาจารย์ไชย์อริยะนะครับตาดูหูฟังจิตสัมผัสนะครับหรือมองด้วยตาแล้วอ่านด้วยใจนะครับถามว่าเรียนยากไหมครับอย่างที่บอกถ้าเราไม่เปิดใจเรียนยากถ้าเราเปิดใจเรียนง่ายนะครับในชั้นเรียนเนี่ยนะครับเรียนกันแบบ สนุกสนานนะครับหมายความว่ามีการโต้ตอบถามกันได้คุยกันได้นะครับไม่เข้าใจสิ่งใดนั้นสามารถเปิดประเด็นถามกันได้นะครับ ไพ่ทาโร่นั้นนะครับจะมีหลากหลายชุดหลายรูปแบบนะครับแต่ที่เราใช้ในการเรียนการสอนนั้นในชุดของไรเดอร์เวทก่อนนะครับเป็นการหมายว่าเปิดมิติปฐมบทในการเรียนรู้ภาพไพ่ ย้ำนะครับหลักสูตรนี้เน้นการอ่านภาพไพ่นะครับ ต่อให้ท่านไม่มีความรู้อะไรมาต่อให้ท่านไม่เคยเรียนรู้อะไรมาในสายไพ่ยืนยันว่าเพียงแต่ว่าท่านเปิดใจนะครับเปิดมิติแห่งการเรียนรู้ท่านเรียนรู้ได้เสมอนะครับขอเชิญชวนนะครับชมรมศิษย์สุวรรณโคมคำยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ